กี่แต้มนะ วางดู โอ้ไอ้แปลงครับ แปลงตัว หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปด ใช่ปะวะ หกเจ็ดแปดทำหล่นมั่งปะเนี่ย
ไม่แน่ใจเลย
โอ้โหที่หายละ ตะกี้ตะเดินเก็บตามไปข้างหลังยัง สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมยามเย็นๆแดดอาจจะแรงอยู่ครับช่วงนี้ ประมาณสี่โมงครึ่งห้าโมงเห็นจะได้แล้วแดดยังเปรี้ยงอยู่เลย วันนี้ เอฟ ซี ขอมาครับให้มาดักหนูในนาข้าวให้ดูหน่อย ก็ต้องมาหานาข้าวกันอีกตามตามเคยเนาะขอมาเราจัดให้กับเหยื่อมันคู่ครับโทษทีครับที่แสง อาจจะเข้าตานิดนึง ก็ใครที่ต้องการเหยื่อเดี๋ยวรอสักครู่ครับช่วงนี้ผมติดงานขุดมันอยู่เนาะ น่าจะประมาณหนึ่งอาทิตย์ เห็นจะได้ครับถึงจะเสร็จฮะเพราะต้องรอของนิดหน่อยอุปกรณ์นิดหน่อยครับ ก็ อดใจรอนิดนึงเดี๋ยวผมจะโพสต์ขายอีกทีครับสนใจเหยื่อนะทักมาได้ก็วันนี้มาดักหนูในนาข้าวครับนี่ข้างหลังผม นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นสภาพไหมครับ นี่เดินกันเป็นช่องเลยท่านผู้ชม กัดข้าวหนูไม่ใหญ่ครับเป็นหนูครัวครับถ้าถ้าอย่างนี้นะจะเป็นหนูครัว กัดข้าวอย่างนี้เลยเป็นช่องเข้าไปข้างในนู่น ลึกเข้าไปด้านในนู่นครับท่านผู้ชม แต่ถ้าสังเกตนะครับมีรอยจอกรอยจอกก็คือรอยที่เขาควัก ควักครับควักที่ควักควักไปรูได้จะเป็นหนูปุกใหญ่หน่อยครับ นี่ฮะ รอยเยอะแยะมากมายฮะ ก็ ก็ประมาณกี่ไร่เนี่ย สี่ห้าไร่เห็นจะได้ครับ จะอยู่หรือเปล่าแค่นั้นเนี่ยเดาๆเอา โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทำการดักกันเลยครับ โอเคครับ นี่ครับดักเสร็จที่เรียบร้อยแล้ว ผสมผงคลุกไปแล้ว อ่าเราสังเกตวิธีนะฮะมันจะมีช่องของมันมาอยู่เห็นไหมครับท่านผู้ชมมันจะกัดของมันไปเรื่อย อ่านี่แหละครับคือช่องของมัน โอเคครับ ก็เดี๋ยว มารุ้นผลงานกันตอนเช้าๆโอเคครับตอนนี้ผมก็ขออนุญาตดักก่อนร้อนเหลือเกินครับท่านผู้ชม โอเคครับหมายนาข้าวสวยๆยามเย็นๆแบบนี้ครับ โอ้แต่ก็ว่าช่วงนี้ครับท่านผู้ชมเอ้ยร้อนจัง โอเคครับเดี๋ยว มาลุ้นพร้อมกันตอนเช้าเนาะครับสวัสดีท่านผู้ชมตอนสายๆครับประมาณ สามสามโมง น่าจะได้พอดีรอรับน้องครับน้องเดินทางมาประมาณ ร้อยกิโลครับเพื่อมาหาผมอยากกินหนูครับดูฟู กี่กิโลนะ
ร้อยกว่าโลครับ
ร้อยกว่าโลครับเดินทางมาเจอผมวันนี้อยากกินหนูจัดเลยก็เลยพามาพอดีดักไว้เมื่อวานท่านให้ท่านชมดูครับหนู หมายหนูในนาฮะ กับเหยื่อมันคลุกครับ ไปเดี๋ยวไปดูผลงานกันตอนเช้าครับเพราะว่าสายเหลือเกิน โอเคครับไป ไปเป็นป่าข้าวครับพอดี เอฟ ซี ถามว่า ลองดักหนูในป่าข้าวให้ผมดูหน่อยผมก็เลยมาดักครับ เดี๋ยวไปดูหลังที่หนึ่งนะครับนู่นคง ไปดูกันเลย โอ้ อยู่เหมือนเดิม โน้ตไปดูหลังนู้น จะได้หนูให้น้องไปคั่วหรือเปล่าไม่รู้
เรียบร้อยครับหนึ่งตัว
นี่มาแล้วหนึ่งแต้มวู้ฮู้ย หนึ่งแต้ม โอเคตัวใหญ่ไหมโอ้รุ่นๆเลย
พอได้
โอเคครับวันนี้ เดินทางมาร้อยกว่าโลคงไม่ผิดหวังแล้วครับ เพื่อมาเจอไผ่สีทอง สงสัยจะต้องให้โน้ตยามวะโน้ตไปยามดิโน้ตอ่ะข้างหน้าโน้ต
จะได้ไม่รู้
ปั๊บ
ปั๊บตรงไหนเนาะอยู่เหมือนเดิม
อยู่เหมือนเดิม <laughs> ระวังลั่นโดนมือดิ ครับโอ้ดูรอยกินเห็นไหม ครับไปดูกันต่อเลย ครับ นู่นครับธง ปึ๊บ ฮะ มันอยู่นี่ครับ
อยู่ข้างล่าง
ไหน ได้ไหม โอ้โห อุ้ย ผมไม่ใช่ไอ้แปลงนี่หว่านึกว่าไอ้แปลงสองแต้มแล้วครับท่านผู้ชม บ้าไอ้นี่มันหมานปะ นู่นนู่นนู่นอันนู้นอันนู้น
ได้ได้
ได้ได้ได้ไป ไปหนึ่งแต้มแล้วครับเดี๋ยวมันครบ ปึ๊บ
ดับหลังอยู่เหมือนเดิม
อ๋ออันนี้อยู่เหมือนเดิมครับ โอเค พยายามกันต่อแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้ นี้ อ๋ออันนี้อยู่เหมือนเดิมครับ ที่ได้มาสองแต้มแล้วครับ
แต้ม
บรรยากาศทุ่งนาตอนเช้าเช้า เช้าทุกทีผมครับพอดีติดรอรับน้องครับ อันนี้ อันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม อืม ไปครับไปดูกันต่อครับ ครับไปดูกันต่อโน่ให้โน้ตยามดีกว่าหลังนู้นโน้ต เป็นไง
เอาอีกหนึ่งแต้มครับ
ฮะ
ได้หนึ่งแต้ม
เฮ้ยใจเย็น โอ้โหไอ้แปงมันนะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้ยไอ้แปงครับท่านผู้ชม โอ้โห เฮ้ยไอ้นี่มันมานหุยตัวใหญ่เนี่ยนด
ใหญ่ใหญ่ครับ
โอ้กำไม่มิดเลยครับนี่ท่านผู้ชม บ้า ไปไปไป ตรงต้นกล้วยนุ่นอีกหนึ่งแต้มเออเดินทางมาเป็นร้อยกว่าโลครับไม่เสียเวลา เฮ้ยมึงก็รอมือกล้องบ้างเช่ เหยื่อมันคลุก ปึ๊บ
ตรงไหน
ฝั่งนี้โอ้โห
โอ้ย อีกหนึ่งแต้ม
เอาเย้วดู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  กูขอหยิบมั่งเถอะ โอ้ยนี่ครับนาข้าวครับ โหกี่แต้มแล้ว
สี่แล้ว
เฮ้ยตะกี้ อ๋ออยู่นี่ โอ้โหสี่แต้มแล้ว น้องยิ้มเลยครับ ไปครับไปดูกันต่อ ฮ่ายังไม่ได้ยามเลย ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เฮ้ย
อยู่ได้หนึ่งได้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 
ฮะ เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ ตัวใหญ่ปะ
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย นึกว่าไอ้แปง หมายหนึ่งแต้มแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหเฮ้ยตัวสวยดีวะเนาะ
อืม นี่นี่แป๊บเดียวไปแล้ว
โอ้ท่านผู้ชมครับนี่หมายนาข้าวครับเหยื่อมันคลุก ตรง ไปไปต่อโน้ตตรงโน้ตอีกหลังนึง โอ้โหเป็นพวงเป็นปุ๊เป็นปุ้มเลยนู่นไอ้หมอนั่นนะ นั่นแหละตรงทงนั่นแหละ ตรงนั้นทางไม่ดียกนี่ดักไว้เป็นไงไม่รู้ เป็นไง
ไม่เห็น หาย
เดี๋ยว เดี๋ยวครับหา นี่ดักไว้ตรงเนี้ย นี่ดักไว้เนี่ยนี่ดักไว้ตรงนี้
จนเข้าป่าไปแล้ว
โอ้โหนี่รอยกัดครับท่านผู้ชม เดี๋ยวยังหา เฮ้ยดักไว้ตรงนี้หรือตรงนี้วะ โอ้ยนี่นี่นี่แม่จำผิดที่ครับท่านผู้ชม โอเคครับไม่ติดเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อกี่แต้มแล้วเมื่อกี้
นี่เลยห้าละ
ห้าแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับโอ้โหได้แปลงมาตัวหนึ่งครับท่านผู้ชม ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ ไปครับไปดูกันต่อไปนี้เลยนด ชุบ ทางนี้ หมายนาข้าวครับ อุ้ยโนตเอายิ้ว
เรียบร้อยหงายท้องตึงใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย
โอ้โห ฮะ ไอ้แปงยังวะโอ้โหไอ้แปงแล้วครับท่านผู้ชม ว้า ไอ้หมอนี่มันม่านไว้ละมากับไอ้หมอเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวดูดู
อืม
แน่นอนนี่ครับหมายนาข้าวครับ นู่นอีกหนึ่งสองสามสี่ ไปต่อโนต ให้เต็มคาราเบลเลยครับวันนี้ ดูดู
ไม่ไม่ไม่
ฮะ
ไม่อยู่เหมือนเดิม
อยู่เหมือนเดิม
อยู่เหมือนเดิม
นี่ เฮ้ยนี่ดักข้างบนด้วยโนต
นี่เหรอ
นี่ดักเข้าไปข้างบนนี้ โอ้ยอันนี้ลั่นพลาดว่ะโนต ปกติ ไม่น่าพลาดนะ แล้วก็ตรงนู้น วางตีนเด้อดักใกล้ๆตรงเองนั่นแหละ เลยไปแล้วโอ้เห็นแล้วไม่ติด นี่
เออดีเยี่ยม
โอ้ทางดูเหอะ
ทางเดิน
หืม วางวาง ไป ไปกันต่อครับทิ้งหนูนะครับท่านผู้ชมเอา
เยอะ
เอาอันนี้ใส่ย่าม
เขาบอกว่าเยอะเกิน
มันคลุกนู่นแหละตามถุงนั่นแหละ น่าจะข้างบนโนต
อยู่เหมือนเดิม
อยู่ เดิมไม่หมายเหมาะง่ายอะตรงเนี้ย
หน้าหน้า
โอ้โหทำหนูเราหล่นได้อะ ตาย
เยอะเกิน
ไปครับ อีกไม่กี่หลังละสี่ห้าหลัง เอ้ยเอ้ย วันนี้ลงไปยามเองก็ได้มันเละอะนดนี่มีบุ๊ท ติดปะ
อยู่อยู่
อยู่นี่คือกับดักอยู่
หนึ่งหนึ่งตัวนะ
ฮะ
ได้หนึ่ง
ติดเหรอ
ได้ติด
โอ้โห อุ้ย เอาอีกแล้วโนดเอ้ย ท่านผู้ชมเละมอมปอมเลย โอ้โหหนูตัวใหญ่เนาะ เดี๋ยวล้างก่อนก็ได้โนดมันไม่มีที่น้ำล้างอะ
อย่างเงี้ยผมถือว่า
ถือไปก่อน นี่โนด ปึ๊บ อุ๊ย
ไหนเนี่ย
นี่ดักไว้ข้างใน อ๋อ อยู่ อยู่เหมือนเดิม
อยู่เหมือนเดิม
หือ
อยู่เหมือนเดิม
อ๋อ อยู่เหมือนเดิม
อีเราต้องไม่ไม่ได้ดักเลย
ไม่ได้ไปอ่ะกับดักหมดก่อน อยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวตรงนั้นอีก อ่ากี่หลัง นี้อีกสองหลัง โอ้ยอันเนี้ยอยู่เหมือนเดิมเนี่ยแหละ อันนี้อยู่เหมือนเดิมครับท่านผู้ชม แต่อันนี้ อันนั้นโน้ตลงไปดูดิ มันล่วงละ อันนี้อยู่เหมือนเดิม โอเค
เรียบร้อยครับหนึ่งตัว
ฮะ
ร้อยเรียบร้อย
ไหน
หนึ่งตัว
โอ้โห ตัวเนาะ
อุ้ยลวงอีกแล้ว
มาอีกแล้วครับ
ทิ้งหนูอีกแล้ว
ทำไมมันล่วงบ่อยจังวะ โอ้โห
กองกองกองก่อน
ไป เก็บกับดักก่อน หือ ถล่มทลายครับวันนี้ ผมสมที่น้องอยากกิน หมดยังวะ เริ่มจะงงๆเหมือนกันละ ไปดูดิโน้ต โอ้โห นี่ครับ น้องอยากกินโอ้โห กี่แต้มนะวางดู โอ้โหไอ้แปลงครับ แปลงตัว หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปด ใช่ปะวะ หกเจ็ดแปดทำหล่นมั่งปะเนี่ย
ไม่แน่ใจเลย
โอ้โหที่หายละ ตะกี้ตะเดินเก็บตามไปข้างหลังยังตามได้ตัวนึงอะด้วยความที่มันหล่นนะ โอเคครับ โอ้โหตัวสวยๆเนาะ
สวยสวย
นี่แปลงรุ่นๆนี่ อือหือนี่ครับดักหมายนาข้าวอย่างนี้ครับ โอเคครับ อืมโน้ตเป็นไง
เหนื่อยเรื่อง
เหนื่อย <laughs> น้องเดินทางมาเป็นร้อยกิโลครับเพื่อมาเจอสิ่งนี้คุ้มค่าจริงๆเขาบอกก็วันนี้ผมไผ่สีทองลาท่านผู้ชมไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ